เอาเร็วๆ
สนุกมากเลย
สี่ทุ่มครึ่งแม่ ตอนนี้เราที่อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่เขาค้อ
มาไหมครับ
ขับรถหลงทางก็เลยแวะมา
อ๋อครับ หนาวมากหนาวว่าเขาใหญ่ครับหนาวกว่าเมื่อวานอีกอาเจ๊ เจ๊อยู่ไหนคะ ไมโครโฟนก็พูดออกไมค์เลยค่ะ เจ๊เป็นปาวุ้นจีนหรือเปล่าเนี่ย เหมือนห้องเต้
ไปหน่อย
อะไร
ขอกำไร
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งแป๊บนึง
มา
แหมกูตบฟัมเลยเด็กคนนี้นี่ เออ อันนี้คือว่า ร้านอาหารเขามีขายครับ
ร้านอาหารแผงลอยค่ะ
แต่ว่าเราชอบทำกินนะครับ
ร้านอาหารแผงลอยค่ะ
แต่มะระเยอะอีกแล้วครับขาประจำ อันนี้เจ้าชายตุ๋นน้ำเองนะต้มยำปลากระป๋องเดือดมาก เดี๋ยวร้อยมันไม่ร้อนกันหรอ อันนี้เราไม่ครัวจำเป็นครับร้านอาหารมีแต่เราไม่กินนะครับ อันนี้ทำอะไรคะ หมึกย่างนะครับ ย่างตั้งแต่หกโมงเช้าเอ้ยหกโมงเย็น อันนี้ยังไม่สุกเลยครับ อ่า มณิกาทำอะไรอะคะ
น้ำจิ้ม
อันนี้ก็หาไอ้ในน้ำจิ้มก็ไม่รู้ค่ะ หาอยู่นานครับ บรรยากาศสวยมากเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายทะเลหมอกให้ดูนะครับ นี่ครับ
คนเล็กคนเล็ก
เขาก็มีขายครับแต่เราไม่ซื้อครับ เราชอบทำ
รสไม่ถูกปาก
ไม่ละ
ไม่ครับ อันนี้ของอันนี้พานุมานะคะ
แล้วกระทะ
แม่ครัวจำเป็นนะครับ
ช้อนไม่ได้ล้างเนี่ยแล้วใส่
อ่าดูหน้าเจ้าชายมากนะครับ นี่เจ้าชายครับ สวยมากวิวสวยมากตรงนี้เป็นหน้าผาหมดเลยครับ มันมองไม่เห็นครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะถ่ายให้ดูนะ อ่าอันนี้ใครคะ
แม่จ๋า
อุ้ยผี
<laughs>
อันนี้อะไร อันนี้กระสือยกลงเลยกระสือกระสืออันนี้กระสือ วิวสวยมาก
แค่นี้ก่อนนะคะ มองไม่เห็นวิวเลย
อันนี้ที่ไฟแวบๆนี่ก็คือหน้าผานะครับอันนี้หน้าผาอันนี้เราอยู่ที่ที่ไหนเนี่ยเขา
เขาค้อเพชรบูรณ์
ไม่ใช่อุทยานสูงสุดครับสูงที่สุด มือแตะพระอาทิตย์ได้เลยครับ
อืม
ไม่พระจันทร์พระจันทร์มือแตะมือแตะได้เลยครับ
ความเหนือความเหมือน
มีโคมด้วย
มีห้องพักดีๆเราไม่นอนนะครับเราจะนอนเต็นท์นะครับ จะนอนเต็นท์มองไม่เห็นเลยครับ อันนี้อันนี้เขาจะหนาวกับเผ็ดตลอดครับ หนาวเผ็ด ครับ แค่นี้นะครับ